สนับสนุนโดยสีเบเยอร์ โลกสวยด้วยมือเรา โลกสวยด้วยสีเบเยอร์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการสนุกวาไรตี้ 94.5 รายการที่จะพาคุณผู้ชมนะคะไปเกาะติดทั้งเพลงดังในอดีตแล้วก็ปัจจุบันด้วย
สนุกวาไรตี้ 94.5 จ้ะ ถูกต้องนะครับเป็นลูกทุ่งที่ฮิตที่สุดที่เราสรรหามาให้กับคุณผู้ชมทางบ้านที่ชมกัน
สำหรับวันนี้เนี่ยสนุกวาไรตี้ 94.5 อยู่กับเราสองคนค่ะวีเจเจนนี่ค่ะวีเจไขมันต่ำแต่ความมันสูง
และวีเจล้านหนุ่ยสนุก 94.5 คร
มีสโลัแกนปะ
บ ไอ้หนุ่มหน้ามนคนหน้าใสสไตล์เกาหลี จากที่ราบสูง
โอ้โห จากที่ล่ามส่งนี่แหละ
ถูกต้อง
คือมาไคลแม็กตรงนี้ใช่ไหมคะพี่ส่วนเรื่องที่เราจะมาเมาส์มอยในช่วงนี้เลยค่ะในช่วงของสนุกฮิตสนุกปา
ไอ้ถูกต้องครับ สนุกฮิตสนุกปาก
ก
ช่วงสนุกฮิตสนุกปาก
ช่วงนี้ค่ะเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของ <coughs> อุ้ย พี่หนุ่ยเป็นอะไรอะ
โอ้ขอโทษครับ
โอ้ยไอคอแคกๆแบบนี้
ผมรู้สึก อากาศช่วงนี้มันเปลี่ยนแปลงบ่อย
โอ้โหไอ
เดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็ฝนเดี๋ยวก็หิมะตก
หนูนึกว่าพี่หนุ่ยแพ้ท้องอะ
จะบ้าแล้วผู้ชาย
พี่หนุ่ยมีอาการแบบไอคอแคกๆแบบนี้เนี่ยเจนนี่มีตัวช่วยนะ
มีอะไรอะน้อง
ก็คือพี่หนุ่ยต้องทานช็อกโกแลต
เฮ้ยจริงดิพี่รู้มาว่าไอ้ช็อกโกแลตนี่นะมันจะช่วยในเรื่องของอารมณ์ดีแล้วก็ลดอาการเจ็บปวดช่วยระบบหลอดเลือดกระตุ้นประสาท แล้วไม่มีอะไรอีกบ้าง
โอ้ยพี่หนุ่ยค่ะพี่หนุ่ยยังรู้น้อยเกินไป
จริงป่ะ
มันมีมากกว่านั้นอีกพี่หนุ่ยทราบไหมคะว่าช็อกโกแลตเวลาทานมากๆมันจะมีรสขมด้วย
เฮ้ย อ่าฮะ
เอ๊ะรสขมของช็อกโกแลตเนี่ยมันจะมีสารตัวนี้ชื่อว่า
อ่า
theobromine คุณผู้ชมคะตัวนี้จะช่วยในการที่จะทำให้เรานั้นนะคะไม่มีอาการไอ
อ่าฮะ
เขาแค่คือเขาสามารถที่จะไปช่วยบรรเทาให้หายบ้างแล้วแต่ไรแล้วแต่คนนะบางคนภูมิต้านทานน้อยก็หายน้อยหน่อย
อืม อ๋อ อ่าอ่าอ่า อ่าฮะอืม
นะก็ต้องดูกันละช่วงนี้นะคะใครที่แบบไอก็ทานได้เลยช็อกโกแลตนะคะวิธีทานไม่ยากพี่หนุ่ย
อ่าฮะ แล้วกินยังไงอ่ะ
คือเราจะทราบกันดีว่าดาร์กช็อกโกแลตเป็นช็อกโกแลตที่แบบไม่หวานมากจนเกินไปก็จะมีรสขมปนด้วยซึ่งบอกแล้วว่าสารที่ทำให้ขมๆในช็อกโกแลตชื่อว่า theobromine เนี่ยจะช่วยในการแก้ไอ
จ้ะ อือฮึ เออ อ่าฮะ
นะซึ่งวิธีการทานค่ะทานดาร์กช็อกโกแลตจิบกับน้ำอุ่น
อ่าฮะ
ทานไปก็คือจิบๆไปแต่ละวันก็คือไม่ต้องทานมากไม่ใช่ว่าวันนึงซัดไปซะโอ้โหเป็นร้อย
น้ำอุ่น อืมอืมอืม เป็นเข่ง
อย่างนั้นก็ไม่ไหวความดันแบบความหวานขึ้นในร่างกายมากก็ไม่ไหวอันนั้นคือเป็นพิษกับร่างกายแล้วนะคือทานพอประมาณค่ะจิบกับน้ำอุ่นเป็นวันๆไปก็คือจะสามารถช่วยในการทำให้เราเนี่ยไม่ไอนั่นเอง
เออ ครับผม จ้ะ ครับ โอ้โหนี่ก็เป็นทริคดีๆจากพวกเราสองคนนะครับที่นำมาฝากแฟนรายการของเราในวันนี้กันด้วยเดี๋ยวเรามี
ถูกต้อง
MV มาฝากกัน
MV ตัวนี้ต้องบอกว่าน่ารักเป็นที่สุดเอาเป็นว่าถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วไปชม
สวย งามมาก
MV กันเลย
ยังหาไม่เจอหรือเธอไม่มี วันเดือนปีผ่านมาแสนนาน กี่หนาวกี่ร้อนกี่ฝนฤดู พ้นผ่าน ฉันยังไม่เจอใคร เขาว่าเนื้อคู่ฟ้าจะส่งมา ตัวฉันตั้งตาเฝ้ารอเรื่อยไป มันเงียบมันเหงามันหนาวโทเอ่ยหัวใจ เมื่อไรจะเจอคู่แท้ คนคนนั้นที่ทำให้ฉันรู้สึกดี คนที่คอยดูแล อยากมีแฟนกับเขาเสียทีอยากจะมีคนที่รู้ใจ อดไม่ไหวเห็นใครๆเขาแท้แค่กันแล้วแย่ อยากให้เธอนั้นมีตัวตนอยากเจอคนที่เป็นคู่แท้จะรักกันโดยไม่มีข้อแม้ คู่แท้ฉันอยู่ไหน ไม่ต้องร่ำรวยหรือดีมากมาย เพียงแค่เข้าใจตัวฉันก็พอ จะรักมอบใจมอบกายให้เธอ เฝ้ารอใครนอกคือเธอคนนั้น เพราะว่าเนื้อคู่ฟ้าจะส่งมา ตัวฉันตั้งตาเฝ้ารอเรื่อยไป มันเงียบมันเหงามันหนาวโถเอ่ยหัวใจ เมื่อไรจะเจอคู่แท้ คนคนนั้นที่ทำให้ฉันรู้สึกดี คนที่คอยดูแล อยากมีแฟนก็ขอเสียทีอยากจะมีคนที่รู้ใจ อดไม่ไหวเห็นใครใครเขา take care ก็เลยแย่ อยากให้เธอนั้นมีตัวตนอยากจะคนที่เป็นคู่แท้จะรักกันโดยไม่มีข้อแม้ คู่แท้ฉันอยู่อยากมีแฟนก็ขอเสียทีอยากจะมีคนที่รู้ใจ อดไม่ไหวเห็นใครใครเขา take care ก็เลยแย่ อยากให้เธอนั้นมีตัวตนอยากจะคนที่เป็นคู่แท้จะรักกันโดยไม่มีข้อแม้ คู่แท้ฉันอยู่ไหน
สนับสนุนโดยห้างแว่นท็อปเจริญ ผู้เชี่ยวชาญด้านสายตามากกว่า 50 ปี
คุณผู้ชมคะและสำหรับช่วงนี้ค่ะต้อนรับเข้าสู่ในช่วงที่ 2 ของรายการสนุกวาไรตี้ 94.5 ค่ะพี่หนุ่ย
ในช่วงสนุกโหวต
ช่วงสนุกโหวต
สนุกโหวตของเราในวันนี้ค่ะ เพลงที่เรานำมาประชันกันมาไฟกันในวันนี้ค่ะก็คือเพลงแรกของเจนนี่คือเต็มใจให้จากต่ายอรไทย
ของพี่เนี่ยเอาแบบสไตล์แบบความคิดถึงเหมาะกับบุรุษเหมือนพี่มากเลย ความคิดถึงไม่โทรก็ถึงเพราะใจคิดถึงของพี่โกไข่กับนายสนนะครับ
มันออกเป็นชายวงสิงห์ไปแล้วพี่
ความคิดถึงกำลังเดินทางกัน
ลองดูว่าวันนี้แฟนๆทั่วประเทศจะเทใจให้เพลงของเจนนี่หรือว่าเพลงของพี่หนุ่ย
ครับผม
ไปชมกันเลยค่ะ
ระหว่างเพลงฮิตของโกไข่และนายสนนะครับ ความคิดถึงกำลังเดินทาง จะมาประชันกับเพลงของสาวดอกหญ้าซุปเปอร์สตาร์เพลงลูกทุ่ง สาวต่ายอรไทย เพลงเต็มใจให้นั่นเอง เพลงไหนจะได้ใจแฟนเพลงมากกว่ากัน สัปดาห์นี้ไปฟังเสียงโหวตกันเลยครับ
เข้าใจ ทุก อย่าง
ขอเพลงเต็มใจให้ของต่ายอรไทยหน่อยครับ
ความคิดถึงกำลังเดินทางครับ
เต็มใจให้ครับ
ผมเลือกเพลงเต็มใจให้ครับ
เต็มใจให้ครับ
ความคิดถึงกำลังเดินทางครับ
ผมเลือกเพลงเต็มใจให้ครับ
ความคิดเห็นของแฟนเพลงเนี่ยนะครับ เทใจไปให้กับเพลงเต็มใจให้ของสาวต่ายอรไทยครับ ที่ชนะกันไปในสัปดาห์นี้ ซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะครับ ว่าเพลงนี้เนี่ยนะครับ เคยครองแชมป์สนุกชาติของเราได้ด้วยแหละครับแหมก็เพราะขนาดนี้ ใครจะไม่โหวตให้ล่ะครับเนี่ย
ใครอยู่ข้าง เธอ
หัวเราะ นี่ให้ตายนี่คือเสียใจใช่ไหมคะ
ดีใจไงที่น้องได้อะ
บอกแล้วว่าเจนนี่ชนะใสๆเต็มใจให้แฟนๆก็เทใจมาให้พี่ต่ายอรทัยหมดเลยเพลงนี้บอกเลยว่าเป็นเพลงที่เพราะแล้วก็อยู่ในชาร์ตของสนุก
จ้ะ อ่าฮะ อืม
94.5 คลื่นสนุกสุขนิยมเนี่ยหลายสัปดาห์มากๆนานจริงเพราะว่าแฟนคลับเขาตึงมากแฟนคลับสาวดอกหญ้าเนี่ย
ถือว่านานมากๆเลยนะ ขอบอกว่าเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงเก่าที่กลับมาทำใหม่ของพี่สุบุญเลี้ยงนะครับต้นฉบับเขาร้องดีแล้วมาในเวอร์ชั่นของสาวดอกหญ้าต่ายอรทัยเนี่ยก็ร้องแบบสไตล์แบบเสียงเศร้าๆฉันรู้
ควรรักเธออย่างไร แหมไปฟังของจริงกันดีกว่าค่ะเอาเต็มใจให้ค่ะ
ฉันรู้ควรรักเธออย่างไร เพราะรู้ความจริงเป็นเช่นไร ฉันรักเธอเพราะใจ อยากให้ ใช่รัก เพียงเพื่อครอบครอง ไม่เคยร้องขอ รักต่อ ไม่เคยเรียกร้องสิ่งใด เพียงเธอ รับรู้ มีฉันคอยห่วงใย สิ่งนั้น มันมากมายเกินพอ ขอเพียงได้คิดถึง แค่นี้ก็สุขใจ แม้เธอ อยู่ไกลแสน ไกล แม้ใครอยู่ข้าง เธอ ฉันรู้ควรรักเธออย่างไร จึงยอมเข้าใจ ทุกอย่าง ไม่ช้ำไม่เสียใจไม่เคยบาดหมางทุกอย่างเต็มใจ ให้เธอ ไม่ช้ำไม่เสียใจไม่เคยบาดหมางทุกอย่างเต็มใจ ให้ เธอ ฉันรู้ควรรักเธออย่างไร จึงยอมเข้าใจ ทุกอย่าง ไม่ช้ำไม่เสียใจไม่เคยบาดหมางทุกอย่างเต็มใจให้ เธอ
และมาถึงในช่วงสุดท้ายของวันนี้นะครับเป็นช่วงที่ทุกคนเนี่ยรอลุ้นกันอยู่ว่า Top Five ของสัปดาห์นี้มีเพลงอะไรกันบ้างในช่วงสนุกชาร์ตเฮ้ย
อ๋อสนุกชาร์ตค่ะ
ช่วง 94.5 สนุกชาร์ต
คุณผู้ชมคะสนุกชาร์ตของเราในวันนี้นะคะต้องมาลุ้นเอาใจช่วยแล้วกันนะเพราะว่าแชมป์ของเราจะรักษาแชมป์ได้หรือไม่นั่นเอง
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมทางบ้านนะครับที่ชื่นชอบเพลงไหนอยากจะให้กำลังใจเพลงไหนที่คุณชื่นชอบโหวตกันเข้ามานะครับกติกาก็ไม่ได้ยากอะไรเลย
ไม่ยากเลย
พิมพ์ชื่อเพลงชื่อนักร้องเข้ามาแล้วก็ส่งกันเข้ามาในรายการของเรานี่แหละนะครับ
ก็เป็นหนึ่งโหวตได้แล้วนะคะเอาเป็นว่าตอนนี้ค่ะเราไปชมผลโหวตของสัปดาห์นี้เลยค่ะในช่วงของสนุกชาร์ต
ถูกต้องครับ
อันดับที่ 5 คงที่จากสัปดาห์ที่แล้วสำหรับเพลงสวนทางจากวงกางเกง
เขาก็แสนดีหนักหนา
อันดับที่ 4 ขึ้นมาจากอันดับที่ 15 ทนบ่ไหวทางใครทางมันไหมไทยหัวใจศิลป์
จบเท่านั้น
อันดับที่ 3 เพลงขอแค่ได้รักเธอออยธนภัทรยังคงที่จากสัปดาห์ที่แล้วเช่นกัน
ว่าไม่ ได้รักเธอเลย
อันดับที่ 2 ครองอันดับ 2 มาได้ 2 สัปดาห์ซ้อนสำหรับเพลงสาวเลยยังรอแคทลียามารสีต้องตามลุ้นกันในสัปดาห์หน้าแหละครับว่าเพลงนี้จะแรงขึ้นที่ 1 ได้หรือไม่ และที่ 1 ประจำสัปดาห์นี้ได้แก่ เพลงคิดถึงสิท่าของสาวสวยเสียงดียกรณพรกับเพลงสนุกสนุกที่มีเสน่ห์ของสาวเหนือที่มัดใจแฟนเพลงสนุกชาติของเราถึง 2 สัปดาห์ซ้อนติดกันและคาดว่าจะยังคงความร้อนแรงอย่างนี้ต่อเนื่องแน่นอนต้องคอยดูแล้วล่ะครับว่าเพลงนี้จะครองแชมป์ในชาติของเราได้นานแค่ไหน
มันสัญญาก็ยังจำได้ไหม เธอเข้ามานะช่างมีสุขใจ
เย้ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะสำหรับ แชมป์ของเราสัปดาห์นี้ จริงๆเลยนะคะพี่หนุ่ยเป็นอะไรคะ
ดีใจ
โอ้โหดีใจเป็นลิงเป็นข้างมาแล้วนะ
ดีใจไงเวลาลิงมันดีใจ
โอ้ยเหมือนมากๆเลยค่ะ
พันดีพันดีพันนี้หายากด้วย
คนคุยนะ
นี่ก็เป็นถือว่าเป็นผลโหวตจากคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยครับที่ชื่นชอบกันอยากจะชอบเพลงไหนอยากจะเชียร์เพลงไหนนะครับส่งกำลังแรงเชียร์แรงใจของคุณกันเข้ามาได้ทาง SMS ของเรา
ใช่ค่ะนอกจากนี้ก็ทางแฟนเพจด้านล่างของเราค่ะก็จะเป็นแฟนเพจของรายการของเรานะคะไม่ว่าคุณผู้ชมอยากติชมรายการหรือว่าจะเป็นการโหวตเพลงกับศิลปินที่คุณชื่นชอบเนี่ยก็สามารถทำได้
อีกทั้งนะครับถ้าสำหรับใครที่อยากจะติดตามชมรับชมรายการของเราเนี่ยติดตามชมมาได้ทางททบ 5 แห่งนี้ครับ
ทุกวันพุธค่ะ บ่ายโมงครึ่งถึงบ่าย 2โดยประมาณค่ะซึ่งเราก็จะมีวีเจหน้าตาดีสลับสับเปลี่ยนมาส่งความสุขให้กับคุณผู้ชมทางบ้านทุกวันพุธกันแน่นอนนะคะ
ฮะแต่ว่าสำหรับวันนี้เวลาน้อยนิดนึง
สำหรับวันนี้เวลาหมดจริงๆแล้วค่ะเจนนี่เกสรราชรองเมือง
และล้านหนุ่ย สนุก 94.5 คลื่นสนุกสุขนิยม
ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนวันนี้โชคดีและมีความสุขบ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีครับจงจริงจึงกอง องตึงกอง
สัญญานิ้วก้อยเกี่ยวแล้วปล่อยกลัวความหมายเปลี่ยนรักนานกลัวพานเป็นเลียนหากทเวียนผลัดวันยังมี เธอนั้นไม่เสียหายแต่ฉันนี่ไงคนมองไม่ดี นิ้วก้อยเลิกเกี่ยวเสียทีนิ้วนางฉันนี้รอแหวนจากเธอ มันไว้ก่อนได้ไหมสร้างความมั่นใจ ผู้ใหญ่สองข้าง มีผู้รับรู้เป็นกลางให้ทุกอย่างเป็นจริงต่อกัน สัญญิงสัญญาปากเปล่า สองเรานี้ขาดพยานถ้าอยากเหนือคำสาบานเธอจงตั้งพานสู่ขอเสียที สัญญานิ้วก้อยเกี่ยวแล้วปล่อยกลัวความหมายเปลี่ยนรักนานกลัวพานเป็นเลียนหากทเวียนผลัดวันยังมี เธอนั้นไม่เสียหายแต่ฉันนี่ไงคนมองไม่ดี นิ้วก้อย เลิกเกี่ยวเสียที นิ้วนางฉันนี้รอแหวนจากเธอ
มากันเถิดพวกพ้อง พี่น้องรักความสนุก ฟังเพลงต้องมีความสุข เรามาสนุกกันเถอะพี่น้อง ดีเจเปิดเพลงถูกใจ